มีแต่เรื่องปวดหัวไปหมดเลย ความวัวไม่ทันหายความตายก็จะยังไม่คุย แล้วผัวฉันนะนะเคยใส่ใจอะไรบ้างเคยสนใจอะไรบ้าง
อะไรของเธอ ดูแลให้เรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างตั้งเป็นหม่อมฉันคิดอยู่คนเดียวยังไม่ใช่เวลาคุยถอยไปก่อน
ไม่ว่าจะเป็น โต๊ะจีนไม่ว่าจะเป็นพระนี่นิมนต์มาหมดเรียบร้อย
เออ
รู้
แล้ว
คือว่า
ว่าที่หมดมาหมดแต่เรื่องลูกนะเห็นไหม
แขกทำไม
เห็นไหมเห็นไหมทำไม่ได้ยังไม่คุยที่เขาบอกอยู่คือเจ้าพี่เข้าใจหมด
ลูกไปไหน ลูกไปไหน
อะไรวะ
คือ
เรียบร้อยแล้วหรือยัง
เรียบร้อยแต่ว่ากว่าจะเรียบร้อยยังไม่ใช่เวลาคุย
ช่างเชิงมาแล้วหรือยัง เออเขาคุยกันอยู่มาวุ่นวายอะไรกันเนี่ยฮะ
เออ
อ้าว
เออเขาก็
พง
เพชรรัตน์พัชรา
พง
เอ้า
ถวายบังคมไหมคะ
โอ้โห ฉัตรโมรี ไหนๆจะมาแล้วทำไมไม่มีใบบอกเราเล่าจะได้เตรียมเสลี่ยงเงินเสลี่ยงทองไว้คอยต้อนรับ
ไม่เป็นไร เรามาเองได้มาตามคำสัญญาไงเล่า
อะอะไรนะพระเจ้าค่ะอะไรนะพระเจ้าค่ะ
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะอะไรนะไหมคะมาตามอะไร
มาตามตามคำสัญญา
คำ
อ๋อ
สัญญาไม่ใช่สัญญา
อากาศมันเย็น
ปากมันแบบมันเลยอ้าไม่ค่อยออกพระเจ้าค่ะมันอากาศมันหนาว
อ๋อเพิ่งไปศัลยกรรมมามันก็เลยอ้าไม่เต็มที่
จ้า จ้าเห็นบ่นอยู่คนเดียว
คือไม่ใช่ไหมคะกำลังแบบว่ากำลังเจรจากับเจ้าพี่เขาเพชรรัตน์อยู่ว่างานแต่งอะเรียบร้อยดีไหมเพคะ
เออ บัดนี้กองขันหมากเอกจากฉัตรแก้วมาถึงเพชรชมพูแล้ว
เป็นความจริงนะโอ้โหดีใจเสียจริงๆเลยปลื้มปิติแล้วไหนล่ะราชบุตรเขยของเรา
อุ้ย เพคะ
ถ้าเช่นนั้น มหาดเล็กคู่พระไทย
เนี่ยในมหาดเล็กของท่านเนี่ยอะไรวุ่นวายกับนางสนมจังเลยเนี่ยฮะ
ก็ฉันคุยปรึกษา
ประกาศเรียก
พระเจ้าค่ะ
ประกาศเรียก เจ้าเบ่า
อะไรนะพระเจ้าค่ะ
ประกาศเรียกเจ้าเบ่าฉัตรแก้วออกมาได้แล้ว
อ๋อประกาศเรียกเจ้าบ่าวฉัตรแก้ว ฟังเก้าของฉันกำลังลุ้นพระองค์ท่านอยู่
เอา เอางี้ดีกว่าเอาทหารกับเจ้าเดี๋ยวไปจูนดิ
เดี๋ยวก็ของฉันจัดการให้พระเจ้าค่ะ
เอา เอาสักลายปากแบนตวง
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติ พบกับเจ้าบ่าวของเราวันนี้แต่งตัวมาสวยสดงดงามก็ของฉันหาแบบช่างดีไซเนอร์แต่งตัวให้เลยพระเจ้าค่ะ
เหรอ
ต้องอย่างนั้นสิ
ใช่พระเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าท่านอยากจะเห็นเจ้าบ่าวของเราแล้ว ขอเชิญพบกับราชโอรสฉัตรแก้ว
ออกมาแล้วราชบุตร
ต้องสุดยอดเลยต้องยิ่งใหญ่
ใช
ยิ่งใหญ่
พ่อหล่
่
เป็นเชื้อหงเหมราช
อขนาดนี้แล้วลูกจะหล่อขนาด
โอ้โหก็ของฉันนี่
จะมาเงียบๆได้
ไหน
แม่
ยังไง
สั่งดีไซเนอร์จากต่างประเทศมา
ต้องอลังอย่างเดียว
ตัวแน่นอนพระเจ้าค่ะ
มีขบวนอะไรมาด้วยหรือ
ก็ของฉันจัดขบวนเสด็จแต่ว่า
อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยัง
อันนี้คอนเสิร์ตพระองค์ท่านหามาหรือเปล่า
อ๋อนี่มีรถแห่มาด้วยเลยเหรอเอาโชครถแห่มาเลยเหรอเนี่ย
รู้จัก
ก็ของฉันไม่ได้หามาพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้หามา
เท่านั้นที่
ไม่ได้หา
มาช่วย
ฉันให้ได้เป็นของขวัญ
มา พระองค์หาคอนเสิร์ตมาเลย
ฉันแค่ต้องถอยปล่อยเธอไป
มีนักร้องมาด้วย
โอ้นี่
ถ้าจะมูฟออนสักคนต้องทอดถอนใจ
นักร้องแผ่นดินเราก็มี ไม่ต้องเอามาจากแผ่นดินท่านหรอกนักร้องอะ
เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดยังไม่กล้า
นี่ นี่แผ่นดินใครกันแน่
ของท่านไง
ก้มหน้าฝืนมันไว้
นี่ใครเนี่ย
ฉันแค่ต้องถอย
ไม่รู้พระเจ้าค่ะก็ของฉันไม่ได้หามา
ปล่อยเธอไป ถ้าจะมูฟออนสักคนต้องยอมถอยไป
ไปตามเสด็จพี่สิ
ให้ได้เริ่มใหม่
นักร้องแต่งตัวพิกล
ดีกว่ายอมทนยื้อแค่ยอมยิ้มให้มัน
ราชรถฉัตรแก้วออกมายังไม่ใช่ค่ะ ข้างในไม่มีแล้ว
ช้าก่อนพี่ปราโมท อ้าว
วันนี้มีพี่ปราโมทด้วย
ไม่ใช่ ฉัตรแก้ว ทำไมแต่งตัวแบบนี้ลูก แล้วดูไปย้อมผมเผ้าสีม่วงลูกบ้าไปแล้วเป็นเจ้าบ่าวนะลูก
ก็หม่อมฉันชอบแต่งตัวแบบนี้
ไม่ได้อายเขาไปเปลี่ยนชุดบัตรเดี๋ยวนี้ เป็นคำสั่งของบิดา
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อนี่หม่อมฉันยอมแต่งก็ดีถมเถไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเสด็จพ่อจะให้หม่อมฉันไปเปลี่ยนชุดตามเสด็จพ่อหม่อมฉันก็ไม่แต่งหม่อมฉันไม่ได้อยากจะแต่งด้วยหม่อมฉันจะกลับเมือง
อ๋อ อย่าเพิ่งกลับลูกชุดนี้ก็ดีนะ เพราะว่า เออถ้าเช่นนั้น รีบเข้าเข้าไปเลย
เสด็จพี่ แล้วช่างที่ไหนตัดเย็บชุดให้เนี่ยกางเกงมันหลวมไปนะเพคะ
อย่ามายุ่งกับเสด็จพี่
ก็ก็ของฉันว่าชุดนี้ก็ดีแต่ว่าเปลี่ยนยางหน่อยก็ดีนะพระเจ้าค่ะพระองค์รู้สึกมันจะยืดหมดแล้ว
ยางอะไร
เราอะแดปเอาหน้างานเอา
เปลี่ยนเปิดยางอะไรกันยางในรถเหรอ
เออพัชรา
คนละยางแล้ว
ใช่เนี่ยอะไรเนี่ย
เพคะ
ขอคุยกับพัชราหน่อยเถอะ
ทำไมคุยเนี่ยจะมามีอะไรคิดอะไรกับเมียเราหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เออ เออไม่ไม่คุยกับ
บัดนี้เราอยากจะบอกความในใจว่า
อุ้ยถ้าจะคิดอะไรกับหม่อมฉันรอให้ผัวหม่อมฉันตายก่อนได้ไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องรอตายหรอกให้คิดได้เลยอนุญาต
นี่ถ้าเป็นโควิดตายเลยเนี่ย เบาหวานเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้
เพชรเอ่อ พัชราบัดนี้เราบังคับราชบุตรของเราให้มาแต่งงานนะสิ
พัชราเพคะ อ้าว
เขาก็เลยแต่งตัวแบบแปลกๆขอให้อภัยโทษด้วยเถิด
ฮะ
เออ
นี่มันอะไรกันเนี่ยเจ้าพี่
นี่แหละ
ตัวอะไรแต่งตัวแบบนี้ไม่ให้เกียรติหม่อมฉันเลยไม่ไว้หน้าหม่อมฉันสักนิดหม่อมฉันเนี่ยอุตส่าห์จัดงานยิ่งใหญ่ส่งเทียบเชิญไปหัวเมืองต่างๆ
นี่
ไม่ไว้หน้า
แล้วเจ้าบ่าวแต่งตัวแบบนี้หม่อมฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ไม่ให้เกียรติพวกเรา
หม่อมฉันยอมไม่ได้เพคะแบบนี้มันยอมไม่ได้จริงๆ
ยอมไม่ได้
ว่ายังไงลูกเขาบอกยอมไม่ได้
เป็นยังไงพระบิดา
แต่งตัวเป็นเทนปราโมทนะเนี่ย
อะไรคือปราโมท
ไอ้หนูบอกไปที่ปราโมทคือใคร
มึงขยายความให้เมียกูเข้าใจด้วย
โอ้
เสด็จแม่นะเขา
รู้จักแต่เจม
เราขอให้
เจมเรืองศักดิ์
การแต่งงานครั้งนี้รุ่ร่วงไปด้วยดีด้วยเถิด นะ เดี๋ยวเรามอบรถ
ยังไง
เอ็ม จี ให้หนึ่งคัน
อุ้ย แหมช่วงนี้กำลังขาดแคลนเลยถ้าพี่พูดขนาดนี้ก็ต้องแบบ
ผู้ลงทุนด้วย
ก็ต้องไว้ไว้หน้ากันสักหน่อยไม่ได้เห็นการรถ เอ็ม จี นะเพคะแต่ว่าไว้หน้ากันยังไงก็เป็นสหายกันเอาเป็นว่าให้มันลุล่วงกันไปนะเพคะ
ขอพระทัยมาก
แม้แต่ทางนี้อายจริงๆเลย
นี่เธอที่เห็นแค่ เอ็ม จี แท้ๆเลยนะเนี่ย
เพคะกำลังร้อนมากช่วงนี้
มีอีซูซุดีๆไม่นั่ง
ไม่ไม่
จะไปนั่ง เอ็ม จี
เพราะอีซูซูมันนำท่ามันจะโดนยึดแล้วอ่ะ
โอ้โห
โควิดมาไม่มีตังค์ส่งอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกหาไม่เจอหรอก
เออเดี๋ยวหม่อมฉันไปตามลูกก่อน
ไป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 เรียกลูกเรามา
รีบๆเลยถึงรีบๆแต่งรีบๆกลับ
เพชรชมพู
ใจเย็นๆก่อน
เพชรชมพูลูก
เพคะ
เชื่อ
หญิงเสร็จหรือยังลูก แม่นาข้าหลวงลูกฉันแต่งตัวเสร็จยัง
เฮ้เธอน่ะเป็นลูกบ่าวบ้านใน
เสร็จแล้วเหรอ
แวบแรกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรง เฮ้เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวและหลงไหลอย่างแรง
เพชรชมพู
กี่อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักและแลกกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป ไอ้พวกผู้ชายที่เคยแลกกันกลอนต้องหยุดเอาไว้ก่อนพอตอนนี
หญิงลูก
้
อะไรเนี่ย
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
เรียกเพชรชมพูมาแล้ว
เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
พอดีแม่มึง
จะไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีแค่เธอเท่านั้นนะ
รู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วเนี่ย
จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เลี้ยวเลี้ยว
เอ้ย ไม่ว่ากันนะ ใครเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้
แล้วได้
ไม่ว่า
เลย
ไหม
กันใช่ไหม
เอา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 
เออ เออ
ก็รักเธอจนหมด
เออไม่ว่ากันนะ
โอ้โห
ใจจะมอบให้เธอ
อย่า
นี่เขายั่วเราเองนะ
ไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอมารักกันนะ
อย่ายุ่งกับเขา อย่าลูก
ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอวู
นั่น เอาแล้วไง
้
โอ้โห
โซโล่
นี่
ห้ามห้ามลูกท่านสิ
ห้ามไม่ได้
ทำไม
คู่นี้น่าไปอยู่วงอะไรรู้ไหม
วงอะไร
วงไข่ปิ้น มองมาก
เอ๊ะ
โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปไอ้หนูหนูเออ ขอโทษทีราชบุตรเดี๋ยวอันนี้ใครก็ไม่รู้ไปลงมานี่
ลงไปลงไป
นี่
ไปไอ้ที่นั่ง
เรียกนักร้อง
ลงมา
ดีมากน้อง
ลงมาก่อน
อะไรนะ
พี่ชอบเพลงนี้พี่ชอบเพลงนี้
ไอ้หนูอย่ายุ่งกับเขาลูก
ไปแล้ว เอาเอาไปนู่นเลยไปข้างหลังนู่นเลยไป
ไปออกออกออกจากงานไปเลย
เสด็จพ่อ
ไปตามองค์หญิงมา
ขอโทษด้วยขอโทษด้วยขอโทษด้วย
ได้เวลาแล้วไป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 ร้องที่อื่นคือตอนนี้ไม่ใช่เวลาฉันยังไม่ต้องการวงดนตรีไปตามองค์หญิงมา
ขอโทษด้วยชมลี
อะไรเนี่ย คนที่นี่เป็นอะไรกันหมดอะ ร้องเพลงก็ไม่ฟัง
ก็จะก็จะไปสนใจทำไมเจ้าเธอเป็นใครแล้วที่จะมาให้ฟัง
ปูนี่ปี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 
โอ้ตาย
ปูนี่ปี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 
โอ้เอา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 ข้างข้างล่างเขาเขาทำอ่ะยังไม่น่าเกลียดแต่ถ้าข้างบนทำนี่คือมัน
นี่ก็ได้ทุกเพลงจริง
มัน มันจริงๆนะแล้วมันจะทำให้ทุกคนมาโฟกัสอยู่ที่เขาคนเดียวอ่ะ
โฟกัส
เออ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
ใครเนี่ย
จำลูกไม่ได้หรือไงเล่า
แกมาโวยวายอย่างเงี้ยแกสร้างเรื่องสร้างราวอย่างเงี้ยแกใช่รัชนีกรไหม
ใคร เขาจบไปแล้วเคลียร์จบแล้ว
เอาเหรอ
เคลียร์จบแล้ว
เรื่องนี้หนูจะไม่ยุ่งนะคะ
เลยอดเลยสองหมื่นห้า
เออ ยังไงแกเป็นใคร
จำไม่ได้หรือไงเสด็จแม่
รู้แล้วว่าใครเนี่ยเขามีชื่ออยู่เนี่ยไม่เห็นไงเนี่ย
อ้าวไม่เห็นชื่อหนูเหรอ
เขามีชื่ออยู่เขาปักชื่อไว้เนี่ย
ชื่ออะไรคะอ่านสิ
โฟกัสหน่อยโฟกัสตรงนี้หน่อย
โอ้โหสายตาไม่ดีอีก
เปื้อน ปิ
อะไร
ปิปะแป้ง เหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ชื่อเขาเขาปากหน้าอก
โอ้ตายจัง
ชื่อหนูเองค่ะ
พ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจให้ชื่อใช่ไหมเนี่ย
นี่เสด็จแม่
ใคร
นี่อะไร
จำไม่ได้เลยไงเพชรชมพู
ไม่ ไม่ใช่ ลูกกูต้องไม่บ้ ขนาดนี้ โอ๊ย
ตัวไหนเข้าสิงวะนะ
ไปไปเปลี่ยนไปเลยเพชรชมพูทำอะไร แต่งตัวอะไรเนี่ยประหลาด ผิดมนุษย์มนาแม่รับไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดไป
เสด็จแม่
ไปเลยไปถอดเลย
ก็ผมฉันบอกแล้วผมฉันไม่อยากแต่งผมฉันมีผัวอยู่แล้ว
อีกก็พูดอย่างนี้นะแขกเหลือมากมาย
เราตกลงกันไปแล้วนะหรือเขาพูดหรือยังไงกันฮะ
ก็ยอมทำตามแล้วไง
แล้วกระบวงลำวงจำบะมาใส่ยังไงเนี่ยฮะ
ก็
ไปไปเปลี่ยนชุดไปเลย
ไปเปลี่ยนเลย
ไปเปลี่ยนเลย
ผมฉันจะแต่งชุดนี้ถ้าไม่ให้แต่งชุดนี้ก็ไปแต่งแม่มาแล้ว
หยุด แม่โอเคมาก ใครไม่ชอบแม่ชอบไปลูกไปแต่ง
ยังไงเนี่ยหม่อมฉันรอนานแล้วเนี่ยปกติ
เอาให้ทำไมเมีย
คะ
หม่อมฉันไม่เคยมารอนานๆแบบ
หรอ
ทำไม
คือ
นี้นะ
เมียกูเป็นคนอย่างนั้นวะเนี่ย
เจ้าพี่ลงมานี่ก่อนประทับลงมา
นั่งนั่งนั่งก่อนลูก
ลุกลุกมาลุกมา
ให้งานมันสำเร็จเสร็จสิ้นไปก่อนยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เนื่องด้วยหม่อมฉันเห็นการแต่งตัวของเจ้าบ่าว เกรงว่าเจ้าสาวแต่งตัวกระโปรงราตรีสีขาวแล้วจะไม่คู่ควรกันหม่อมฉันก็เลยจัดชุดที่มันเข้ากับเจ้าบ่าวอย่างมี สกุลพอกัน เทียบเทียมกันคือเพชรชมพูไหมคะ
เทนเดียวกันเลย อันนี้ไอ้อะไรอะไรตกใจอะไร ชัดบริตกใจอะไรเอาไหมนี่เอาไหมไหม
โอ้
พอแล้วลูกไม่ต้องมารยาทดีขนาดนั้น
ไม่น่าเชื่อ
อะไร
โอ้ my god
โอ้
ฮะ
ไม่ได้
นั่น
จะบ้าไปใหญ่แล้ว
เออยังไงยังไง
แต่พ่อ
ว่ายังไงลูก
เรากลับเมืองเขาไม่ให้เกียรติเรา
เพราะ
การแต่งตัวดูไม่มีสกุลชาติ
น่าเกลียดไหม
น่าเกลียดมากไม่คู่ควรกับหม่อมฉัน ไม่คู่ควร
เดี๋ยวเดี๋ยว
กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ no no
โอ้ยโอเคเถอะลูกโอเคเถอะนะเพราะว่าสภาพหนูเนี่ยจังไรกว่าน้องอีกลูกนะ
เสด็จพี่
หม่อมฉันไม่โอเคหม่อมฉัน no way
โอเคเถอะลูก
say
เสด็จ
นะ
goodbye
พี่ไปแต่งเถอะไหมคะ
แม่ขอเถอะนะลูกนะ
สภาพพี่นี่ก็ไม่ต่างจากเขาหรอก
นะ
ที่
นะ
เออเดี๋ยว
มากับพี่ไหมเนี่ย
ไปแต่งเถอะ
เดี๋ยวใส่เสื้ออย่างกับงูเหลือมจะลอกคราบ
เธอขอเถอะลูกนะ
ไปเร็วๆจะ
นะไป
เออ
มา
ได้รีบกลับเมือง
มานั่ง
หม่อมฉันไม่เต็มใจขอบอกเลยตรงนี้
เออแม่เข้าใจลูกแต่งกันก่อนไปพระเจ้ากำลังจะมาแล้วด้วยมาลูกมา
เออยังไงให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปก่อนเนอะ
มาแต่งให้มันเรียบร้อยก่อนมาลูกไป
แขกนางต่างเมืองเข้ามากันเยอะแยะ
นั่งหุบๆหน่อยลูกสงสารแม่ด้วย
เออเดี๋ยวมันจะอับอายเขา
อ้าว อ้าว
นะ
แต่งกันไปให้
ดูแลด้วยดูแลด้วยนะฉัตรโมลีนะดูแลดูแลด้วย
พระเจ้าอ่ะ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว